ไอ้เก่งไอ้เอ้ยเอ้ย ทีมดักใต้ไปถึง เอ้ยเอ้ยเอ้ย ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดงไอ้แดงเกียร์ไอ้แดงเกียร์ เอาละใครยิ้วใครจะดูเดี๋ยวเอ้ย ราคาอยู่แดงนะ5 รอง5 รอง5 รองไอ้แดงเกียร์ราคาอยู่แดง5 รองราคาอยู่แดง5 รอง
5 รอง 6 ต่อ 5 รอง
คู่นี้กับ3 ล้าน 2นะราคาอยู่ใกล้แคว้นต่อแดงนะ แดงอ๋อนะแดงอ๋อนะ
แดงต่อแดงต่อ
เอ้ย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  ไอ้แดงเกียร์ เอ้ยเอ้ย ไอ้เด้อ
ไอ้ดำเกียร์
ไอ้ดำเกียร์มั่งโอ้ย เปล่าว่าตรงแล้วผมก็อยู่ไอ้แดงเกียร์แดงเข้ากลางแดงก้มไอ้ดำปักมาดำต่อมาดำต่อมาดำต่อมาโอ้ ชอบไอ้ตัวแดงไอ้แดงต่อบังแดงก้มไอ้ดำเข้ากลางเรา ถ่ายจนมันนี่แดงเพ่เน่นะพี่ผมมานะ
ไอ้แดงนี่ปัก
ไอ้แดงก้มไอ้ดำปักดำเข้ากลางดำจุก
มันไม่แหนไม่มาแล้ว
เอ้ยดำต่อไป หัวตรง ไก่เคี้ยไก่ไก่แขวกไก่ ไอ้แดงก้มแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้แดงก้มไอ้แดงก้มไอ้ดำปัก
ไอ้ดำเกียร์
ไอ้ดำเกียร์มั่ง ไอ้แดงเกียร์เอ้ยดิ
ไอ้ดำเกียร์
เหล็กไอ้แดงเกียร์
แดงต่อแดงต่อ
แดงต่อห้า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  เขาคนเบอร์เลยนะมิก ไอ้แดงก้ม
ไอ้ดำไม่แหนก็ไม่มาแล้ว ไอ้ดำเกียร์
ไอ้ดำเกียร์ไอ้แดงถึงเอาเกินไป ดำต่อไอ้แดงต่อห้าร่องการร่องกับแดงต่อห้าร่องการร่องแดงต่อห้าร่องการร่องไอ้แดงก้มไอ้ดำมิดไป ไอ้แดงเกียร์ ไอ้แดงก้มไอ้ดำเข้ากลางยังไอ้แดงเกียร์
นักไล่ที่นะ
สองเก้าต่อ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดียังเปล่าว่าดีนะ ไอ้แดงเกียร์เอ้ยแดงก้มไอ้ดำเข้ากลางเอ้ย ไอ้แดงก้ม แดงต่อที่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  แดงต่อที่แดงต่อที่
ไอ้แดงแดงเข้ากลาง
ไอ้แดงพักว่าตรง แจ้งเล่งพี่แจ้งเล่ง แดงต่อที่แดงต่อที่แดงต่อที่ไอ้แดงก้มแล้วไอ้ดำพักแล้ว โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย 2-7 ต่อนะ2-7 ต่อนะ โอ้ดำเข้ากลาง ดำเข้ากลาง ดำจุก ดำจุกไป ดำจุกไป แดงมาเลย ไอ้แดงกับพิง โอ้ย ดำเข้ากลาง ดำเข้ากลาง ดำต่อ ดำจุกอยู่ ไอ้ดำปักมาเอ้ย ดำจุกไป ดำจุกไป ไอ้แดงมาเลย เป้าหัวไหม หัวตรง ไอ้แดงเกียร์ ไอ้ดำเข้ากลาง ไอ้ดำต่อมา เอ้ย เป็นเบอร์แดง ไอ้ดำจุกไป ดำเข้ากลาง ดำจุก ไอ้ดำจุก ดำจุกไป แดงมาเลย ดำติดรั้วไหม ติดรั้วไหม ติดรั้วไหม โอ้ย หัวตรง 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 ไอ้แดงเกียร์ เฮ้ย เฮ้ย แดงมาเลย ห้ารอง ห้ารอง โอ้ย ไอ้แดงมาเลย โอ้ย พลิกเต็มร้อยเลย ดำเลย ดำได้ไม้เดียว โอ้ หัวต่อหัว ต่อก็ได้เยอะแล้วนะ หัวต่อหัว เราไปต่อหัวนะ ไอ้แดงลักวิ่งไปเลยนะ แดงลักวิ่งไปเลยนะ เบอร์หน่อยน้อง เบอร์หน่อยน้อง โอ้ย แดงลักวิ่งเฉย สมาชิก แดงลักวิ่งเฉย สามนะจะอยู่ที่ใคร ดำหรือแดง สมาชิก แดงว่าพรือ แดงว่าพรือ เฮ้ย เฮ้ย แดงถอยนะ แดงถอยนะ ตัวแดงอาการไม่สวย สมาชิก ตัวแดงอาการไม่สวย ตกใจคนไหม ตัวแดงตกใจคนไหม กรรมการเป่าเตือนเกียรติสองไม้ แดงว่าพรือ แดงเดิน แดงเดินไหม ดำได้ไม้เดียว ดำได้ไม้เดียว เกียรติฝ่ายแดง โอ้ ไอ้เลยที่แดงนี่ย่อมาจังเลยแดง เกียรติฝ่ายแดง โหนดฟ้าวันใหม่ สิงห์เข้าค่ายโหนดมุมดำครับ ได้ไม้เดียว ไอ้ยา สมาชิก มันตกใจ
คนไม่ไหว
มันตกใจคนหรือว่าอะไรครับสมาชิก ต่อหัวต่อเขาแล้ว ต่อหัวต่อเขาแล้ว ถ้าแดงวิ่งแดงแพ้เลยนะ แดงว่าพรือลูก แดงว่าพรือ ต่อหัวต่อเขาอีกครั้งนะ ไอ้ดำได้สองไม้ ได้ไม้เดียวไปสองหนเลยนะ แดงว่าพรือ พันลอยลง พันลอยลง ราคาอยู่ดำนะ ราคาอยู่ดำนะ ราคาอยู่ดำปะนะ พันลอยลงครับ พันลอยลง ตัวคู่นี้
เดี๋ยวถ้าไอ้แดงให้เหนื่อยไม่ได้นะ
เบอร์ไม่น่าลง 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 เบอร์ไม่น่าลง
เดี๋ยวสองไม้นะ
หัวสองไม้นะ หัวสองไม้นะ เออ แดงถอยนะ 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 แดงว่าพรือ แดงว่าพรือ แดงมาเลย แดงถอยนะ เฮ้ย ดำได้ไม้เดียว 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 รอบที่ 3 ดำได้ไม้เดียว ดำได้ไม้เดียว เกียรติฝ่ายแดงครับ เกียรติฝ่ายแดง เบอร์นั้นเลยต่อนะ ดำต่อเบอร์นั้นเลย ดำต่อเบอร์นั้นเลย ตัวแดงกำลังชนลอยๆ อยู่พอดี สมาชิก อยู่ๆ ไปเฉยนะตัวแดงนะ เอ้ย แต่ว่าเราก็มา แต่ว่าเราก็มา ดำได้ไม้เดียว สมาชิก ดำได้ไม้เดียวอยู่นะ
ถูก ขายว่า ขายว่า เป็นเงินนะ ไม่เอา ไม่น่าจะเอาแหละ
ไม่เอาแล่ส่งไว้ได้ จะมีปัญหาครับ ดำได้ไม้เดียว ดำได้ไม้เดียวครับ ดำได้ไม้เดียว แดงมาเลยลูก แดงเอาเลยไหม ต่อว่าเราเข้าเรา เฮ้ย เนี่ย ดำชนะเลยครับ สมาชิก ดำชนะเลยครับ ดำชนะเลย ดำชนะ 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 โอ้ย โหนดฟ้าวันใหม่ สิงห์เขาค่ายครับ จากสนามพระแสงครับ โหนดมุมดำครับ เป็นฝ่ายชนะไปได้ครับสมาชิก โหนดฟ้าวันใหม่ สิงห์เขาค่ายนะครับ จากสนามพระแสงครับ เป็นฝ่ายชนะนะครับ